สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ switch นะครับในการตัดเกรดนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเปิดโปรแกรมก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เราก็เปิดปิดแท็ก php ไว้นะครับ จากนั้นก็มาสร้างฟอร์มนะครับ ฟอร์มครับ ก็ผมจะไม่อธิบายมากนะครับ action method ครับ method post นะครับ แล้วก็สร้างตารางขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนคลิปที่แล้วใส่ตัวเลขนะครับ ก็สร้าง input จะเป็น input นะครับ type text นะครับ name num นะครับ ตั้งเป็น num อันนี้เยอะครับเยอะไป ตัวนี้เราจะใช้ button ครับ ก็ตัดเกรดนะครับ name name ก็ send นะครับ value value เท่ากับ send เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับก็มาที่แท็ก php ของเราครับ ก็คำสั่ง if นะ ใช้ if string post post send นะครับ send นี้เท่ากับ send นะครับ โอเค ก็มาเริ่มเงื่อนไขกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ ก็ใช้ if เหมือนเดิมครับ รับค่าตัวเลขเข้ามาใช้ if ก่อนนะครับ เท่ากับ น้อยกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่สิบเก้านะครับ ก็มากำหนด ตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งครับ เราจะใช้เป็น สิ่งอะไรว่า มั่วๆนะครับ นี่ก็ได้ เท่ากับ a นะครับเท่ากับ if นะครับ ก็ else นะครับ กลับมาเลยนะครับ กลับมาก็ตัวนี้ก็เป็นจะเป็นห้าสิบสี่ครับ นี่จะเป็น D ตรงนี้ก็จะเป็นดีกว่า นี่จะเป็นห้าสิบเก้าครับ ก็ตั้งไปตามเกณฑ์ของเกรด C แล้วตอนนี้ C นี่ก็ C บวก สิบเก้าครับ นี่จะเป็น เจ็ดสิบสี่ B แล้วนะครับ ก็แตะเข้ามานะครับ เจ็ดสิบเก้าครับ ก็ได้ B บวก นี่จะเป็น A ครับหนึ่งร้อย นำมากำหนด นี้ก่อนนะครับ ก็ ก็เหมือนโค้ดที่เคย สอนนะครับ ก็แค่เปลี่ยน จาก echo เป็นการสร้างตัวแปร ตัวนี้ขึ้นมาครับ ก็จะมา เทอลงมาดูนะครับ เป็นแถวของใครของมันเลย ตัวนี้ switch เป็น set แล้วกัน set นะครับ นี่ก็คือน้อยกว่าศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิม นี่ก็มากก็ต้องมากกว่าหนึ่งร้อย Switch นี้ครับ โอเค ครับ นั้นแล้วก็พิมพ์คำว่า switch ครับ ลองมาให้ดูนะครับ โอเค เว้นวรรคให้ดูนะครับ switch อะไรนะ switch จะเป็นอยู่ switch ตัวนี้นะ ตัวแปรนี้นะครับ คือ นี่นะครับ ก็เคสนะครับ เคส A นะครับ ก็ echo echo ง่ายๆก่อนนะครับ เบรกนะครับ จบคำสั่ง ตัวนี้ก็ก๊อปมาเลยครับ ซูมมันยาวไป กลัวมันจะยาวก็ มาแถวเดียวกันเลย ก็ copy มาเลยครับ copy มาเยอะเลย อยู่เคส B นะครับ C D แล้วแต่จะตั้งครับ ก็เป็น B บวก C บวก B บวกนะ แล้วก็ Z จบเลยนะตัวนี้ ไม่ลืมตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ยังเป็น F ก็ ไม่มีอะไรมากก็เปลี่ยน ตาม echo เป็นตามเคสนะครับ เคส D ก็ echo D ครับ เคส B บวกก็ echo B บวก C บวกนะ B บวก นี้ Z นะครับ Z นี้มันจะต่างจากเพื่อนนะคือเราจะ คิดว่าให้ ใส่ตัวเลข หนึ่งถึง หนึ่งร้อย เป็นหนึ่งถึงศูนย์ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น F นะครับ เคส F จบแล้วครับคำสั่งนี้ก็ปิด ก็ ปิด ปิดนี้นะครับ ก็เซฟ ก็ สวิตช์ switch เก็บครับ php โอเค มาลองรันดูนะครับ เยอะครับ localhost โอเค มีโค้ด error นะ ก็ ทดสอบก่อนนะครับ เพราะว่าต้องเป็นตรงนี้แน่นอน นี่เปลี่ยนใหม่ เซตใหญ่ เซตใหญ่นะตัวนี้ ตัวนี้มันแตกต่างจากเพื่อนนะครับ นี่ก็ลบมันเกินมา ตัวนี้เปลี่ยนจาก D บวกเป็น ดี ดี แล้วกัน ซี ซี บี บี ดี ดี ซี ซี บี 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 ครับ ซี ซี ก็ ดี ดี นะครับ ก็ ออกมาแล้วครับ แต่ไม่มีมันเป็นภาษาอะไรไม่รู้ครับ ก็ ใส่เมทครับ ชาเซต เท่ากับ ยู ที เอฟ แปด นะครับ เพื่อให้มันอ่านภาษาไทยออกนะครับ ก็ได้แล้วครับ ก็ใส่ตัวเลข โอเค หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ ก็ สองโอเคครับ ก็ หกสิบห้า D บวกนะครับ หกสิบ ก็ ดี ซี เจ็ดสิบล่ะ ก็ B ครับ ก็ คงได้นะครับ ก็ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมจะเพิ่มอีก ผมได้เกรด ผมได้เกรด A นะครับ ตัวแรก ก็ copy แล้วก็วางเลยนะ การทำแบบนี้มันจะทำให้โค้ดเรายาวขึ้นนะครับ ก็ซับซ้อน ทางที่ดีก็ใช้ if if else ดีกว่านะครับ if else แล้วก็ echo เลยครับ ไม่ต้องประกาศก็ได้ครับ แต่ว่ามันเป็นงานครับจำเป็นอาจารย์ให้ใช้ switch ด้วยนะครับ ก็เลยต้องได้ทำนะครับ โอเคครับมาลองรันดูอีกครั้งนะครับ ห้าสิบห้า เอ๊ะไม่ใช่นี่ครับ คุณได้เกรดอะไรก็มันก็จะบอก ใส่เลขเกินครับ ก็ไม่ได้ครับ โอเคครับ ก็คร่าวๆครับ แค่นี้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ